สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่กันนะคะ ก็มีน้อยนิดเดียวนะคะ มีเท่าที่เห็นที่วันนี้เราจะถ่ายให้ดูนะ โอเคค่ะ แล้วก็ คือเราจะบอกว่าเรารับเงินทางไปรษณีย์แล้วนะคะ ก็ ก็จะพูดอะไร โอเค แล้วก็รับสองช่องทางเนาะ ก็จะเป็นการโอนเงินนะคะ แล้วก็ไปรษณีย์นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ตามนี้เลย ploy underscore แปดสี่หกสามสี่สี่สี่ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็ ไอ จี ploy underscore squishy สองสี่สองเจ็ด นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้ากันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเฮดบันคูมะนะคะ นี่ค่ะ มีแท็กนะคะ ถ้าเราแกะถุงออกมามันก็จะสโลเนาะ ขออนุญาตบีบนะ มันก็จะสโลนิดๆนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแพนเค้กคูมะนะคะ ก็ความจริงเราสั่งไป สีชมพูด้วยเนาะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่ามันขาดสต็อกนะคะ ก็เลย ได้เป็นสีช็อกมาสองชิ้นเลย แล้วก็เราจะแจกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้นะคะ จะนุ่มๆเนาะ ขอบีบนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเค้กโลโทรินะคะ นี้ไม่แน่ใจนะเลือกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ มีมาสองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นแท็กนะคะ แท็กคูมะนะ ขอบีบนะ สโลว์มากเลยนะคะ มาดูชิ้นนี้กัน มีตำหนิตรงนี้นะจากโรงงานนะคะ เป็นฟองอากาศนะ ก็ไม่ต้องกังวลกันหรอกเนาะ
เฮ้ยอย่าไปกด
นี่นะคะ
หูมันอย่างนั้นมัน มันขึ้น
ขอบีบนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ มีแท็กเหมือนกันนะ ของแท้นะ ต่อไปนะคะเป็นครีมพับคิตตี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองสีนะคะ จะมีสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีชมพู มีแท็กค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีเป็นเชือกสีส้มนะคะ เหมือนกันนะ เป็นครีมค่ะ ขอบีบนะ นี่ค่ะ ชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ เท่ากันนะ ต่อไปนะคะเป็นเมลอนหรือชูครีม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเราเรียกเป็นเมลอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบ แบบเนี้ย ขีดขีดเยอะๆ เป็นดวงๆอะไรประมาณนี้นะ เราเรียกเป็นเมลอนนะคะ ขอเรียกเป็นเมลอนแล้วกันนะ ถ้าใครสั่งก็บอกว่าเมลอนแล้วกันนะคะ นี่นะ ก็จะมีอยู่สองสีนะคะ จะมีสีฟ้ากับสีชมพูค่ะ นี่แพ็กเกจด้านหลังค่ะ ขอบีบนะคะ
เล่นกับเอาเปล่า
สโลว์มาก
ได้
สีฟ้านะคะ นี่นะคะ สโลว์นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็น เป็นอะไรไม่รู้แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นพีชหรือเปล่านะคะ อันนี้คือแท็กนะ
ต้องจับตรงนี้น้องแก้มต้องจับตรงนี้
นี่ค่ะ มีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยโอ้ย เพิ่ม
ขอบีบนะคะ นุ่มๆนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นพวกปังปอนนะคะ ก็ ชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
ไม่ใช่
ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นปังปอนคาปินะคะ นี่ค่ะ
หนูก็
ไอ้โก้มันกัดจริงเนี่ย
นี่
มันกัดขนไข่มุกเว้ย
อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กนะคะ
เจอแม่แล้วถึงแล้ว
ชิ้นใหญ่มาก ใหญ่กว่ามืออีกอะ นี่
เออ
ขอบีบนะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นปังปอนคุมะนะคะ นี่เป็นแท็กนะ มีหน้าตานะ แต่ว่าแท็กมันบังอยู่อะ นี่ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาฆ่าแล้ว
ข้างหลังนะคะ มันไม่มีอะไรนะ มันมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ อันนี้มันเป็นฝุ่นนะ มันเอาออกได้ นี่ นี่ค่ะ
แก้มคือแบบเล่นกันวาง
สโลว์มากเลยขอบีบนะคะ
ต้องเล่นกับ
นี่
กันแต่ต้องตามคนที่เล่นให้
นี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นปังปอนคิตตี้ หรือว่าปังก้อนนั่นเองนะคะ มาสามชิ้นนะ ก็จะมีวาย เอามา
ได้รถแล้
มาทับสกุชี่แบน
วโอ๊ย เกือบได้
นี่นะคะ อันนี้ก็ใหญ่มากเลย จะใหญ่พอๆกันหมดเลยนะคะ เป็นโบนะ อันนี้จะเป็นจุดสีน้ำตาลนะคะ จะมีหนึ่งชิ้นนะ
เดี๋ยวจะหาเรื่อง
แท็กค่ะ
เดี๋ยวให้ตาย
ต่อไปค่ะจะเป็นจุดสีขาวค่ะ แท็กค่ะ
จากที่ที่ที่เสร็จแล้ว
แล้วก็จะเป็นจุดสีขาวเหมือนกันเนาะ
เออโอเคแล้ว
แท็กนะคะ พวกปังปอนปังก้อน นี้นะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะให้ ไอ ดี ไลน์ กับ ไอ จี อีกครั้งนะคะ
พิมพ์ได้พิมพ์
ตามนี้เลยนะคะ ก็ใครสนใจทักมานะ ถ้าแพงไม่ต้องซื้อกันนะ โอเค ค่ะ ก็ รับเงินสองสองช่องทางนะคะ จะเป็นไปรษณีย์นะคะกับโอนนะคะ ก็จองได้สองวันนะคะ ก็ถ้าใครจองก็ช่วยรับผิดชอบในการจองด้วยเนาะ โอเคค่ะ ก็แต่จะแจ้งก่อนว่าถ้าสมมติ ส่งเงินทางไปรษณีย์มานะคะ แนะนำให้ส่ง แต่ อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะคะ ห้ามส่งลงทะเบียนมานะคะ ส่งเงิน ส่งเงินแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สนใจทักไลน์มานะคะ ถ้าแพงไม่ต้องซื้อกันนะ